สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้มาพบกับครูเอและครูนีนะคะ ในหน่วยต้นไม้ค่ะ เรื่องโทษของต้นไม้นะคะ ค่ะ วันนี้คุณครูก็ยังมีคำคล้องจองต้นไม้มาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมยังคะ มาอ่านตามคุณครูเลยค่ะ คำคล้องจองต้นไม้ ต้นไม้มีลำต้น มีดอกผลกิ่งก้านใบ รากแก้วรากฝอยน้อยใหญ่ อยู่ในดินกินอาหารเอ่ย ค่ะคำคล้องจองก็จบลงแล้วนะคะ ค่ะ เรามาเข้าสู่บทเรียนกันนะคะ วันนี้เราเรียนเรื่องโทษของต้นไม้นะคะ ต้นไม้นอกจากมีประโยชน์แล้วก็ยังมีโทษด้วยนะคะ ต้นไม้ใหญ่ถ้าปลูกอยู่ใกล้ๆบ้านเรา เกิดมีลมพายุขึ้นมา ก็อาจทำให้ล้มทับบ้านของเราได้นะคะ และต้นไม้บางชนิดอาจมีพิษนะคะ ถ้าเด็กๆไปสัมผัส ผิวของเราก็เกิดอาการแพ้และคันนะคะ หรือบางชนิดถ้าเรากินเข้าไปอาจเกิดอันตรายถึงชีวิตได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ครูเอ๋นะคะ ก็มีข่าวจากช่องไทย PBS มาฝากผู้ปกครองและเด็กๆได้รับชมกันนะคะ เผื่อบางบ้านอาจมีต้นไม้ชนิดนี้อยู่ ก็จะได้ระมัดระวังกันนะคะ เป็นพิษจากต้นสาวน้อยประแป้งค่ะ
ที่เรื่องของไม้ประดับกันบ้าง เชื่อว่าหลายๆบ้านน่าจะมีต้นสาวน้อยประแป้งมาปลูกประดับบ้านกันอยู่บ้างนะคะ ซึ่งในโลกออนไลน์ก็มีการแชร์กันว่า ต้นไม้ชนิดนี้มีพิษทำให้ถึงแก่ชีวิตได้ เท็จจริงแล้วเรื่องนี้เป็นอย่างไร เราไปหาคำตอบกันค่ะ
คุณผู้ชมครับจากที่มีข้อมูลส่งต่อกันบนโลกออนไลน์นะครับบอกว่าต้นสาวน้อยประแป้งมีพิษอันตรายถึงชีวิตอาจจะทำให้หลายๆคนกังวลใจนะครับเพราะว่าก็ถือว่าเป็นต้นไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับเป็นไม้ประดับที่มีกันอยู่แทบทุกบ้านราคาก็ไม่แพงนะครับต้นเล็กๆต้นหนึ่งเนี่ย25 บาท50 บาทก็มีแล้วก็สวยด้วยมีทั้งสีเขียวมีสีขาวสลับกันก็อาจจะเอาไปตั้งไว้ตามบ้านทีนี้พอหลายคนเห็นข้อมูลนี้อาจจะกังวลแล้วก็กลัวเลยนะครับว่าเอ๊ะถ้าตั้งไว้แบบนี้ที่บ้านแล้วมันจะอันตรายหรือเปล่าแล้วพิษของเจ้าสาวน้อยประแป้งเนี่ยมันมีจริงๆหรือไม่เช้าวันนี้หาคำตอบไปพร้อมกันกับเภสัชกรหญิงผกากรองขวัญข้าวท่านเป็นเภสัชกรชำนาญการจากโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรายกตัวอย่างซื้อมาให้ดูด้วยนะครับหน้าตาก็เป็นแบบนี้แหละผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆคนก็คงจะเคยเห็นกันมาแล้วสำหรับต้นสาวน้อยประแป้งสวยงามนะแล้วก็เหมาะที่จะเป็นไม้ประดับด้วยถามท่านเภสัชกรกันนะว่าจริงๆแล้วต้นสาวน้อยประแป้งเนี่ยมันเป็นพืชในกลุ่มไหนแล้วมันถือว่าเป็นไม้ที่แบบมีพิษเลยตั้งแต่ต้นเลยไหมฮะ
คือเป็นไม้ประดับนะคะ จริงๆ บางคนก็เรียกต้นชนิดนี้ว่าสาวน้อยปะแป้งแต่จริงๆถ้าสาวน้อยปะแป้งที่คนทั่วไปทราบก็คือจะเป็นใบสีเขียวใหญ่หน่อยสีเขียวเข้ม แล้วก็มีจุดสีขาวตรงกลางนะคะ
ครับ อ่า
จะไม่ได้เยอะแบบนี้นะคะ แต่พืชในตระกูลนี้ค่ะ เป็นไม้ประดับที่แบบต้องเรียกว่ามีเกือบทุกบ้านนะคะ ตัวเขาเองเนี่ยเขาจะมีผลึกรูปเข็มนะคะอยู่ในใบแล้วก็อยู่ในยางนะคะ อย่างยกตัวอย่างเช่น คุณผู้ชมอาจจะรู้จักบอนแกงบอนเขาบอกว่าเวลาจะกินแกงบอนเนี่ยต้องไปทำให้มันเปรี้ยวนิดนึง
ครับ
ผ่านความร้อน เพราะว่าในบอนเนี่ยก็มีผลึกรูปเข็มแบบนี้เหมือนกันแต่ทีนี้ประเภทต้นไม้ประเภทนี้ค่ะเขาด้วยความที่เขาเป็นไม้ประดับอยู่ทั่วๆไป
ครับ
เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่คนที่อยู่ในบ้านเองเนี่ยจะไปสัมผัสนะคะ
อ่า
ส่วนที่จะเกิดพิษมากพิษน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับ2ประเด็นด้วยกัน คือ 1 สัมผัสส่วนไหน
ครับ
ถ้าสัมผัสส่วนยางเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้รับพิษมาก หรือว่ากินในปริมาณสูง เช่นเคี้ยวทั้งใบ
อ่า
อ่านในเว็บไซต์ บางคนก็เคยเข้ามาคอมเมนต์บอกว่า
ครับ
ตอนสมัยเป็นเด็กเนี่ยไม่นึกว่ามันเป็นใบที่กินได้ก็กิน แล้วสุดท้ายก็ไปล้างท้องที่โรงพยาบาล
อืม
อันที่3ปัจจัยที่3ก็คือเป็นปัจจัยส่วนบุคคล บางคนที่แพ้อะไรค่อนข้างยากอย่างผู้ใหญ่ หรือวัยรุ่นพวกนี้จะแพ้ยากบางทีสัมผัสหรือโดนยางนิดหน่อยไปล้างน้ำก็ออก
ครับ
แต่ถ้าเป็นเด็กหรือผู้สูงอายุโอกาสจะแพ้เนี่ยก็มีมากกว่า
ครับคือถ้าเกิดว่าเขาอยู่ของเขาตั้งประดับไว้ที่มุมบ้านแบบนี้เราไม่สัมผัสเลย
ค่ะ
ผลึกรูปเข็มที่ว่าเนี่ยมันจะมาโดนเราได้ไหมหรือว่ามันจะสามารถลอยมากับอากาศได้ไหมคือต้องสัมผัสเท่านั้น
ไม่ได้ค่ะ ต้องสัมผัสต้องสัมผัสค่ะ
คือผมก็เคยสัมผัสเองนะแล้วผมก็รู้สึกว่าอย่างผมเนี่ยไม่รู้สึกว่าแพ้หรือว่ามันคันอะไร
ใช่ใช่
แบบนี้คือขึ้นอยู่กับภูมิคุ้มกันของแต่ละคนเลยจริงๆเนี่ยเหรอฮะ
ขึ้นอยู่ ใช่ขึ้นอยู่กับความบอบบางของผิว
อ๋อ
หรือว่าความไวต่อสิ่งมากระตุ้นของแต่ละคนก็บอกไม่ได้
ครับ
แต่โดยปกติแล้วพืชต้นนี้ค่ะ คือถ้าสัมผัสเข้าเฉยๆไม่โดนยาง ก็ไม่ได้รู้สึกว่าคัน อาจจะมีบางคนแต่ค่อนข้างน้อยมากนะคะที่จะแบบรู้สึกว่าเอ้ย
ครับ
สัมผัสแล้วหูคันมากเลย แบบนี้ถ้ารู้สึกว่าสัมผัสปุ๊บแล้วคันเนี่ยไปล้างน้ำไหล อย่าไปแช่น้ำเพราะว่าถ้าแช่น้ำเนี่ยผลึกรูปเข็มเนี่ยมันก็จะวนอยู่ในอ่างน้ำที่เราแช่
อ่า
เพราะฉะนั้นล้างน้ำไหล ให้น้ำเนี่ยชะเอาผลึกรูปเข็มไปก็หายแล้ว
ครับ
แต่ถ้ายังไม่ดีขึ้น มีอาการคันจะกินยาแผนปัจจุบันแก้แพ้ก็ได้ หรือจะกินลังจืดที่เป็นยาสมุนไพรแก้แพ้ก็ได้นะคะ ก็เลือกเอา
ครับ สำหรับการรับพิษเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นการกรณีกินเข้าไปอันนี้เนี่ยได้รับพิษโดยตรงเข้าสู่ร่างกายโดยตรงแต่ถ้าเกิดว่ามันอย่างสมมติว่ายางเนี่ยอันนี้น่าจะเจอกันบ่อยเผื่อไปโดนตัดโดนหรืออะไรก็แล้วแต่ผลึกรูปเข็มที่มันมาอยู่บนผิวหนังของเราเนี่ยมันจะสามารถซึมเข้าไป
ค่ะ ใช่ใช่
สู่ชั้นผิวหนังเข้าสู่กระแสเลือดของเราได้ไหมฮะ
ไม่ได้ค่ะยากมาก
ไม่รุนแรงขนาดนั้น
ยากมากเพียงแต่ว่ามันเนี่ยพอยางเนี่ยในน้ำยางเองเนี่ยจะมีผลึกรูปเข็มเยอะพอทันทีที่เราหักปุ๊บเนี่ยยางหล่นโดนผิวเราเนี่ยมันจะมีผลึกรูปเข็มอยู่ที่ผิวเราเต็มเลยแล้วมันก็จะนึกถึงแบบมันจะคมๆนะคะมันก็จะปักลงไปเงี้ยมันก็จะคันมากเพราะฉะนั้นเราก็ไปล้างน้ำออกการซึมโอกาสซึมเนี่ยยากมากค่ะเพราะว่าผลึกมันค่อนข้างที่จะอนุภาคใหญ่เมื่อเทียบกับรูขุมขนของเราที่จะซึมลงไปได้นะคะ
อ่า ครับ ครับการล้างน้ำออกแค่น้ำไหลผ่านเนี่ยคือเป็นวิธีปฐมพยาบาลได้แบบ หมดเลยหรือเปล่าฮะหรือว่าจำเป็นต้องใช้สบู่ไหมต้องใช้น้ำส้มสายชูหรือเกลืออะไรมาทายหรือเปล่า
ใช่ คือจริงๆแล้วเนี่ยดีที่สุดคือเราแนะนำให้ล้างน้ำเปล่าเพราะว่าเนื่องจากว่าถ้าสมมติว่าเราใช้สบู่ไปด้วยเองเนี่ยนะคะบางครั้งเองเนี่ยอาจจะไปลดเรื่องของดีมันก็ดีอยู่อย่างตรงที่ว่ามันอาจจะไปลดไขมันทำความสะอาดผิวแต่บางทีถ้าผิวแห้งเกินไปคือลองสังเกตเวลาเราอาบน้ำเนี่ยสบู่จะชะความมันออกไป
อ่า ครับ
เพราะฉะนั้นยิ่งผิวแห้งโอกาสที่เจ้าผลึกรูปเข็มจะออกฤทธิ์ระคายเคืองก็มีมากขึ้นเพราะฉะนั้นดีที่สุดคือล้างน้ำเปล่า
ครับ
สมมุติอาจจะล้างสัก5นาที10นาทีพอล้างเสร็จปุ๊บเนี่ยเราลองสังเกตว่าเรายังมีอาการอยู่ไหมถ้าเอ้ยมันยังคันอยู่นะอาจจะต้องกินยาแก้แพ้ด้วยนะคะแต่ถ้าสมมติล้างออกและไม่มีอาการคันก็เป็นปกติไม่ต้อง
ครับ
ใช้อะไรต่อนะคะ
ครับพิษของสาวน้อยปลาแป้งที่โดนที่ผิวหนังเนี่ยนะครับเวลามันแสดงอาการเนี่ยมันจะแตกต่างกับผื่นคันทั่วๆไปไหมหรือว่าจะมีวิธีสังเกตยังไงอย่างถ้าเกิดว่าเป็นกรณีบ้านที่มีเด็กๆเนี่ยเขาไปเล่นมาแล้วอยู่ดีๆก็มีผื่นมาหรือว่าเป็นแดงๆมาอย่างเงี้ยมันจะใช่หรือเปล่านะว่าเกิดจากสาวน้อยปะแป้งหรือเปล่าแบบนี้มีวิธีสังเกตไหมครับ
อันนี้แยกยากค่ะแต่ว่าโดยปกติเวลาที่สัมผัสมาปุ๊บเนี่ยแล้วมันโดนเนี่ยมันจะคันไม่ค่อยเป็นผื่นนะคะมันจะแดงเฉพาะบริเวณนั้น
อืม ครับ อ๋อเฉพาะบริเวณ
ใช่เพราะว่าเนื่องจากว่าเจ้าผลึกรูปเข็มไปทำปฏิกิริยาที่ตรงบริเวณผิวหนังมันก็จะเกิดอาการแดงแต่ถามว่าแดงแบบนี้ก็เกิดจากการแพ้อย่างอื่นได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นการที่ซักประวัติว่าก่อนหน้านี้เด็กไปเล่นที่ไหนหรืออยู่ตรงบริเวณไหนอันนี้ก็จะช่วยได้มากนะคะ
ครับ อ๋อ ครับอย่างกรณีถ้าเกิดว่ากินเข้าไปโดยไม่รู้อาจจะนึกว่าเป็นบอนหรืออะไรก็แล้วแต่นะหน้าตามันอาจจะคล้ายๆกันอาการที่มันจะแสดงออกเนี่ยมันจะมียังไงบ้างครับปวดหัวเวียนหัวไหมหรือว่าจะอาเจียนหรือเปล่ายังไง
มันก็จะมีคลื่นไส้อาเจียนวิงเวียนค่ะ
ครับถ้ากรณีเป็นการเผลอรับประทานเข้าไปแล้วมันโดนผลึกรูปเข็มเนี่ยแทงอยู่บริเวณนี้มันจะมีวิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นไหมครับหรือว่าควรนำตัวส่งโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดเลย
คือขึ้นอยู่กับอาการถ้าสมมติว่าอาการเขาเนี่ยเขารู้สึกคันคอธรรมดานะคะอันนี้ก็ดื่มน้ำอุ่น
ครับ ครับ
ดื่มน้ำธรรมดาเนี่ยนะคะไปแล้วก็อาจจะกินยาแก้แพ้ นะคะแต่ถ้าสมมติว่าอาการเยอะเช่นสมมติมีวิงเวียนคลื่นไส้แล้วก็อาเจียนความดันต่ำอันนี้อาจจะต้องนำส่งโรงพยาบาล
ครับ
เพราะว่าอย่างจากประสบการณ์ที่แชร์กันในเว็บที่เห็นบางคนบอกว่าตอนเป็นเด็กเนี่ยเขาไม่รู้ว่าต้นอะไรแล้วเผลอกินเข้าไปสุดท้ายต้องไปล้างท้องที่โรงพยาบาลเพราะว่ามันเยอะมาก
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยยังคิดว่าโอกาสที่จะกินเข้าไปจนขนาดเกิดพิษเนี่ยค่อนข้างยากเพราะว่า
ครับ
กินเข้าไปแค่ 2-3 คำแรกผลึกรูปเข็มมันก็เริ่มทำงานแล้ว
ครับคุณผู้ชมครับวันนี้ได้คลายข้อข้องใจแล้วนะครับเรื่องของสาวน้อยปราแป้งที่มีการส่งต่อกันบนโลกออนไลน์บอกว่ามีพิษอันนี้ท่านเภสัชกรยืนยันนะครับว่าตัวต้นเนี่ยมีพิษจริงๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นกรณีปล่อยไว้เฉยๆตกแต่งบ้านอันนี้ไม่เป็นอะไรอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าไปสัมผัสอาจจะมีคนบางกลุ่มนะครับที่มีความไวต่อสิ่งเร้าแล้วก็อาจจะทำให้เกิดผื่นแพ้ได้แต่ถ้าเกิดว่าบริโภคการกินเข้าไปอันนี้มีพิษโดยตรงอย่างแน่นอนนะครับเช้านี้ขอบพระคุณมากนะครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ เด็กๆก็ได้ชมข่าวไปแล้วนะคะ เด็กๆก็จะได้ทราบถึงการปฐมพยาบาลนะคะ เมื่อเวลาเราไปสัมผัสยางของต้นสาวน้อยประแป้งนะคะ ก็คือเด็กๆก็ล้างด้วยน้ำเปล่าธรรมดานี่เลยนะคะ โดยการที่ให้น้ำน่ะไหลผ่านนะคะ โดยไม่ใช่ว่าเป็นการเอามือลงไปแช่นะคะ ค่ะ การที่มีต้นไม้สวยๆในบ้านก็เป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวนะคะ แล้วก็ยังทำให้มีอากาศบริสุทธิ์ แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะสามารถนำต้นไม้อะไรก็ได้นะคะ มาปลูกในบ้านเรา ด้วยต้นไม้บางชนิดนะคะ ไม่สามารถนำมาปลูกในอาคารบ้านเรือนได้ เพราะมีพิษอาจสร้างอันตรายให้กับสัตว์เลี้ยงของเราเด็กเล็กรวมไปถึงผู้ใหญ่ด้วยค่ะ
ค่ะท้ายคลิปนี้นะคะด้วยความห่วงใยจากครูเอและครูนีนะคะ ช่วงนี้เป็นฤดูฝนนะคะ และกำลังมีพายุเข้ามานะคะ เด็กๆ ให้เด็กๆระมัดระวัง อย่าให้โดนน้ำฝนนะคะ หรือออกมาวิ่งเล่นน้ำฝนกันนะคะ เพราะจะทำให้เด็กๆไม่สบายได้ค่ะ และโรคที่มากับน้ำฝนนะคะ ก็คือโรคมือเท้าปากค่ะ ค่ะ และเด็กๆก่อนออกจากบ้านก็อย่าลืมสวมแมสล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆด้วยนะคะ เพราะโควิดก็ยังระบาดอยู่ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ครูเอและครูนีก็ขอลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ